เดี๋ยวครับ
อ้าวว่าไง ก็ทำจริงนะ เฮ้ยโอ้โห เดี๋ยว เล่นพระมากี่วันเนี่ย
ก็ถ้าอยู่พี่ไก่ก็ประมาณเดือนเกือบเดือนนะ
เดือนแล้วเหรอ แฟนพระอะไรเนี่ย
หลวงพ่อสีลิงดำครับคำข้าว
นี่คำข้าวพ่อฤาษีลิงดำเฮ้ยทองแท้ด้วยนี่เท่าไหร่เนี่ยองค์เนี้ย
เออ7,000นะครับ
7,000เลยเหรอ เฮ้ย องค์นี้สวยองค์นี้สวยเอาไว้ใช้เหรอ
ครับ
ไม่ซื้อดีกว่าเนี่ยเอาไว้ใช้เอาไว้ใช้สวยนะเนี่ยดูดิเล่นพระแป๊บเดียวนะเนี่ยนี่ฤาษีลิงดำ แล้ววันนี้ว่างไงมีอะไรไหนพูดดิ
วันนี้ไม่มีสนามผมจะขอพาพี่ไก่ไปขายได้ไหมครับ
เอาพระ พี่ไปขาย แบบแรกหลวงพ่อเลย
แล้วหลวงพ่อรวยครับ
พ่อรวย ทำไมถึงชอบหลวงพ่อรวย
ราคาดีครับขายง่าย
ขายง่ายโอเคเอามา ราคาดีก็ราคาดี เนี่ยกูจะเอาจักรพรรดิให้ไปขายก็ยังไงอยู่อ่ะหลวงพ่อรวยก็หลวงพ่อรวย อ่ะ พระหลวงพ่อรวยเนี่ยอันนี้เป็นอายุวัฒนะ94สร้างปี57เป็นเหรียญห้าเหลี่ยมอย่างเงี้ย นะครับ เนื้อทองแดงอะไหล่ทองลงยา เหรียญแบบนี้นะครับถ้าขายอยู่ในสนามเนี่ยต้องประมาณ 1,500 ถึง 2,000 นะ แล้วก็จะมีพระผงสอนฤทธิ์ซึ่งคล้ายพิมพ์เดียวกันแต่เนี้ยเป็นปี59สอนฤทธิ์นะครับ สององค์เนี้ย สำหรับมือนอกๆเนี่ยต้องขายได้ 2,000 แต่เอา พี่เอาเรา 1,500 คู่นี้นะ อันนี้ขายได้ประมาณสัก700 700นะที่นี่ก็คือ เลี่ยมพร้อมเลี่ยมแล้วนะครับส่วนอันเนี้ยขายได้เกือบ 2,000 ถ้ามุมขายของพี่เนี่ย 2,000 หน่อยๆก็ขายได้ แต่ครั้นี้ยมุมเราเนี่ยพี่ว่าพี่เอาเรา 1,500 แล้วเดี๋ยวมาดูว่าเราอาจจะขายได้เท่าไหร่เพราะบอกราคาขายไปแล้วนะอันนี้เกือบ 2,000 อันนี้600-700ไปใช้ฝีมือแล้วพวกนี้มาส่งกันบ้านพี่ไก่นะ นี่ถือว่าดีนะเวลาไม่มีพระขายก็มาที่ตู้ใช่ไหมเราเป็นเด็กเนี่ยมันได้เปรียบถ้าเราไปเดินสนามไม่ได้ผู้ใหญ่อะเอ็นดูเราแล้วรู้ไหมว่าทำไมผู้ใหญ่ถึงเอ็นดูเราอ่ะพี่จะถามเราเรารู้ไหม รู้ไหม ไม่รู้จะบอกให้ฟัง เราขยัน เราซื่อสัตย์ เราพร้อมที่จะทำงานเสมอ ไม่ขี้เกียจ ไม่เล่นเกมเยอะนะแล้วก็ไม่นอกลู่นอกทาง บุหรี่แอบดูดไหมเนี่ย ไม่ดูนะห้ามแอบดูบุหรี่นะถ้ารู้โดนนะ เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วพรุ่งนี้มาส่งกันบ้านพี่ไก่ด้วยแล้วพรุ่งนี้สนามเปิดพรุ่งนี้ยังไง
พรุ่งนี้ผม
มีเรียน
ไปโรงเรียนครับ
แล้วตอนเย็นกลับกี่โมง
บ่าย 2ครับ
บ่าย 2โอเคทานเดี๋ยวหาไว้ให้แล้วกันพรุ่งนี้ค่อยมาว่ากันเอาวันนี้ไปทำงานวันนี้ก่อนแล้วพรุ่งนี้ค่อยมาส่งกันบ้านพี่ไก่ไป
ครับขอบคุณครับ
เดินทางลูกครับสวัสดีครับ ฝากไว้ในช่องฟิต